สวัสดีค่ะติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้มาเปิดตัวอย่างซีรีส์ Dr. Romantic ซีซั่นที่ 3 กัน ซึ่งซีซั่นนี้นะคะเป็นอะไรที่ทุกคนตื่นเต้นและก็รอคอยมานานนะคะ เพราะว่าหลังจากที่จบซีซั่น2 ไปก็ทิ้งระยะห่างไปหลายปีเลยนะคะทุกคน แล้ว Dr. Romantic ซีซั่น3 นี้จะ on air ในวันที่ 28 เมษายนนี้ค่ะทุกคน เนี่ยแค่พูดแค่นี้ติ่งก็คิดถึงแล้วค่ะทุกคน คือคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะที่เราเห็นบุคลากรในโรงพยาบาล คิดถึงอาจารย์หมอคิมซาบูนะคะ ซึ่งพอซีซั่นนี้เราก็จะหายคิดถึงค่ะทุกคน เพราะว่านักแสดงเก่าๆเขากลับกันมาครบทีมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Han Suk Kyu ที่มารับบทเป็นหมอคิมซาบูค่ะ และหนุ่ม Ahn Hyo Seop นะคะ ก็มารับบทเป็นซออูจินค่ะ แล้วก็หมอชาของเรานะคะ ชาอึนแจ ก็จะรับบทโดยอีซองคยองค่ะทุกคน ซึ่งนักแสดงหลักนะคะในซีซั่นที่2เนี่ยกลับมาครบทีมเลย และแอบได้ยินข่าวแว่วๆมาด้วยนะคะ ว่าจะมีคุณหมอในซีซั่นแรก เขาจะมารับเชิญในซีซั่น3ด้วย และซีรีส์ที่เราคิดถึงขนาดนี้นะคะ กลับมาทั้งทีเราก็ต้องเพิ่มอรรถรสในการดูซีรีส์ค่ะ ด้วยเมนูจานโปรดนะคะ ที่มีแต่ของที่เราชอบจ้ะทุกคน เวลากินของอร่อยนะคะ คู่กับซีรีส์ที่เรารู้สึกว่ามันสนุกตื่นเต้นดีมันก็จะเพิ่มอรรถรสในการกินนะคะ วันนี้ติงมีเครื่องเคียงที่บอกเลยว่ากินคู่กับอาหารเกาหลีแล้วเข้ากันเข้ากันมากๆนะคะ เป็นผักดองผสมส้มยูสุจาก QP ค่ะ อันนี้เป็นตัวหัวไชเท้าดองผสมกับส้มยูสุ ปกติติ่งเองกินคู่กับไก่ทอดแหละ แต่วันนี้ลองกินคู่กับเมนูคิมบับดูบ้างนะคะ พอลองกินน่ะรสชาติก็เข้ากันมากๆเลย หอมกลิ่นส้มยูสุมากๆ หรือจะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะ ผักดองผสมส้มยูสุตัวนี้กินคู่กับรามยอนก็เพิ่มความอร่อยได้ดีเลยจ้ะ เพราะในซองก็มีผักหลากหลายชนิดเลยนะคะ มีตั้ง 5 ชนิดแน่ ทั้งกะหล่ำปีกะหล่ำดอก หัวไชเท้า แครอท แตงกวาญี่ปุ่น ส่วนตัวติ่งชอบรสชาตินะคะทุกคน คือมันหวานนิดๆ เปรี้ยวกำลังดีค่ะ ไม่บาดคอไป ที่สำคัญก็คือหอมกลิ่นส้มยูสุด้วย และอันนี้นะคะไม่ใส่ผงชูรส ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ใครที่ทานเจก็กินได้ด้วยนะคะ ไปดูตัวอย่างแรกกันเลยนะจ๊ะ มีแค่ 26 วินาทีเอง
난 하나 밖에 몰 라.
เปิดมาปุ๊บก็มีเหตุการณ์ยิงเลย
그래서 누군가의 눈엔 무 모해 보이고 누군 가의 눈 엔 위험해 보이고.
มีนักสกีด้วย ดูมีเคสสาหัสเยอะอยู่นะซีซั่นนี้
그냥 머리에 딱 하나만 꽂고 간다. 살린다. 여기서 다시 시작을 할 거야.
เป็นเสียงผิวปากของหมอคิมซาบูที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะทุกคน ตัวอย่างแรกอ่ะเราก็จะเห็นฉากแรกที่มีการยิงปืนปัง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 แล้วก็มีคนเหมือนแบบว่ากราดยิงขึ้นมา อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเหตุเกิดจากที่ไหนแต่ดูจากภาพรวมที่เขาซูมไกลๆอ่ะเป็นเหตุการณ์บนเรือค่ะ ถ้าสมมุติว่ามีเหตุการณ์กราดยิงจริงๆ ก็น่าจะมีผู้ป่วยฉุกเฉินเยอะมากๆเลย แล้วก็จะเห็นฉากต่อมาเป็นหมอคิมซาบูของเรานะคะ ยืนอยู่ในห้องผ่าตัดค่ะ ฉากเนี้ยเหมือนเป็นการบอกเราในๆเลยนะว่าหมอคิมซาบูกลับมาแล้วจ้าแล้วก็พร้อมที่จะรักษาทุกคนด้วยวิธีการที่โรแมนติก พอดูเห็นบรรยากาศต่างๆนะคะติงรู้สึกว่า บรรยากาศเก่าๆมันกลับมาทำให้คิดถึงโรงพยาบาลทนดำขึ้นนะคะ แต่พอดูในตัวอย่างเห็นไหมว่าห้องอาคารเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆอ่ะมันดูทันสมัยขึ้น มันดูใหม่ขึ้น แสดงว่าหมอคิมซาบูของเราเปิดศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินได้สำเร็จแล้วแน่เลย แล้วจะเห็นว่าหน้าตานักแสดงทุกคนน่ะดูซีเรียสมากเลยนะคะ น่าจะเจอกับเคสรักษาที่ยากๆ แล้วยิ่งเป็นเคสฉุกเฉินแบบนี้มันก็ทำให้เราตื่นเต้นเข้าไปอีกค่ะทุกคน แล้วเขาก็จะซูมเห็นวิธีการรักษานู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็เห็นคนที่บาดเจ็บหนักมากๆเลย รวมถึงเห็นนางเอกของเราค่ะ อีซองคยองในบทชาอึนแจ ทำหน้าซีเรียสนะคะ ทำหน้าเหนื่อยอยู่บนเก้าอี้ใช่ไหม แล้วก็จะเห็นพระเอกของเรานะคะ หนุ่มอันโยซบหันมาแบบ หันมาเหมือนมองนางเอกอะไรอย่างงี้ ก็ดูภาพรวมในตัวอย่างแรกนะคะ ติ่งว่าน่าจะเป็นการเกริ่นแหละชักชวนให้ทุกคนกลับมาดู Dr. Romantic ซีซั่นที่ 3 นะคะ บรรยากาศเก่าๆมันกลับมาแล้วทุกคน แค่ดูตัวอย่างเดียวนะคะ ก็รู้สึกแบบอยากดูแล้วว่าอดใจรอไม่ไหวแล้วจริงๆ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยค่ะ
문도 못 열 어보고
มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยอ่ะแสดงว่ามีการขนส่งอวัยวะหรือไม่ก็มีผู้ป่วยฉุกเฉินมาก
끝낼 수는 없 잖아요. 외상 센터 거길 엽시다. 환자를 들이 다니
เห็นทหารกรุบกริบ
절대 안 됩니다.
해내겠습니다.
어떤 환자든 평등하고 공평하게 집중해.
เหมือนมี
대신 전면 전은 각오하 셔야 될 겁 니다, 김사부.
ภัยธรรมชาติสักอย่างแผ่นดินไหว
이 희망이 빗나가는 순간
ดูมีผู้ป่วยเยอะมากเลยค่ะ
현실만 남게 되는 거야. 그 사람이 누구 든
พยาบาลอึนทัก
어떤 일을 하고
กลับมาแล้ว
어떤 위치에 있는 사람이든 기꺼이 최선을 바칠 생각이다.
โอเค ตัวอย่างตัวที่2นะคะ รู้สึกว่ามี detail เยอะมากเลยจ้ะทุกคน ฉากแรกจะเห็นว่าอาจารย์หมอคิมซาบูกับชาอึนแจของเราล่องเรือ <laughs> เหมือนนั่งเรือไปรักษาผู้ป่วยอะแสดงว่ามันต้องเป็นเคสฉุกเฉินที่หนักหนาสาหัสกันเลยทีเดียว แล้วก็มีฮอค่ะทุกคน เห็นไหมฮอน่าจะถ้าไม่เป็นการขนส่งอวัยวะนะคะ ก็คือน่าจะเป็นการรักษาที่แบบว่า รับผู้ป่วยมาเป็นเหตุฉุกเฉินที่แบบว่าต้องรีบส่งผู้ป่วยโดยด่วนเลยนะคะ ซีซั่นนี้ก็ดู มันใหญ่อลังการขึ้นไหมทุกคน เคสการรักษามันก็ดูใหญ่ขึ้นเนาะ แล้วก็จะเห็นว่ามีฉากที่ผู้ป่วยหมดสติไปแล้วก็ชาอึนแจขึ้นปั๊มอย่างเงี้ย แสดงว่ามีเคสสาหัสเยอะจริงๆ แล้วมีใครสังเกตไหมว่ามีนักแสดงใหม่มาด้วยค่ะทุกคน คนนั้นก็คือนักแสดงชื่อ เดี๋ยวนะจำชื่อไม่ได้ อีชินยองจ้ะทุกคน อีชินยองอ่ะ หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขาจากเรื่อง Crash Landing on You ปักหมุดรักฉุกเฉินนะคะ เขาเล่นเป็นลูกน้องของสหายผู้กองที่หล่อๆไงทุกคน เห็นตัวอย่างแวบๆนะคะ ว่าเขาโผล่มาด้วย แล้วก็หยิบกระเป๋าค่ะที่มีอุปกรณ์ฉุกเฉินอย่างเงี้ยวิ่งนำไปแสดงว่าน่าจะเป็นหมอใหม่ด้วย แล้วก็เห็นป้ายโรงพยาบาลทนดำนะคะ แล้วก็เห็นมีหิมะตกอย่างเงี้ย แสดงว่าการรักษาในครั้งนี้ก็จะมาในช่วงฤดูหนาวเนาะ หิมะตก แล้วก็เห็นคุณหมอ2คนเนี่ยวิ่งฝ่ารถติดนะคะ เพื่อที่จะไปรักษาให้ไวที่สุด แสดงว่า เคสน่าจะเร่งด่วนมากจริงๆ แล้วเราก็จะเห็นฉากภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะทุกคน ก็จะเห็นว่าน่าจะเป็นแผ่นดินไหวหรือไม่ก็ตึกถล่มนะคะ เพราะว่ามีคนบาดเจ็บนอนเรียงกันเพียบเลย แล้วเห็นว่าพระเอกหน้าตาตื่นเลย ชาอึนแจก็หน้าตาตื่นมากนะคะ รีบรักษาผู้ป่วยเลย แสดงว่าจะมีเคสใหญ่เลยค่ะทุกคน ถ้าเป็นเคสภัยธรรมชาติแบบนี้หมอกี่คนกี่คนก็ต้องแบบเกณฑ์ลงไปเพื่อคัดกรองผู้ป่วยด้วยใช่ไหม แล้วก็รักษาฉุกเฉินอย่างเงี้ย แค่ดูตัวอย่างก็รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วไหมคะทุกคน แล้วในตัวอย่างที่2เนี่ยเขาก็มีการซูมให้เห็นว่ามีการเปิดอุปกรณ์การรักษาใหม่กิ๊กเลย แสดงว่าศูนย์อุบัติเหตุอย่างที่ติ่งเคยทายไว้ในตัวอย่างแรกน่าจะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะติ่งได้ไปตามอ่านนะคะ ว่าจะมีนักแสดงคนไหนเข้ามาเพิ่มเป็นพิเศษบ้างนอกจากอีชินยองนะคะ ก็มีหนุ่มอีฮงแนค่ะ คนนี้ก็เคยเล่นเป็นตัวร้ายจากเรื่อง The Uncanny Counter Counter คนล่าปีศาจมาเล่นด้วย จากโปสเตอร์ที่เขาปล่อยออกมาก็คือเป็นคุณหมอนะคะ แล้วก็ติ่งไปตามอ่านมาค่ะทุกคนจากสำนักข่าวนู่นนี่นั่นนะคะ เขาบอกว่าน่าจะมีแพทย์ทหารด้วย แสดงว่ามันไม่ใช่แค่การรักษาในทนดำ หรือไม่ใช่แค่การรักษาเคสอุบัติเหตุฉุกเฉินแล้ว มันยังมีการเกี่ยวข้องกับแพทย์ทหารด้วย แน่เลย ยิ่งตื่นตาตื่นใจเข้าไปอีก เพราะมันดูฟอร์มใหญ่มากเลยนะคะทุกคน และเห็นหมอคิมซาบูของเราก็คือใส่ถุงมือเตรียมพร้อมในการผ่าตัด ใน2ซีซั่นที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าหมอคิมซาบูของเราสามารถผ่าตัดแบบ2เคสได้พร้อมกันเลยนะคะ โดยให้อีกเคสหนึ่งหมอคิมซาบูเป็นคนดูแลใช่ไหม อีกเคสหนึ่งก็คือให้หมอเปิดแผลไว้ก่อนนะคะ แล้วหมอคิมซาบูของเราก็มาผ่าตัด แสดงว่าซีซั่นเนี้ยหมอคิมซาบูของเราต้องรับบทหนักเหมือนเดิมเลย และแอบเห็นฉากที่พระเอกตกใจกับเหตุภัยพิบัติอย่างเงี้ย ก็คิดว่าถ้ามีเคสหนักๆขนาดเนี้ย love line มันจะมีไหมทุกคน แอบคาดหวังมากว่าอยากให้มี love line กรุบกริบเพื่อเป็นอรรถรสนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในซีซั่น3นี้เราจะเห็นไหม แต่ถ้าดูจาก2ซีซั่นที่ผ่านมานะคะ เขาก็จะเล่าเรื่องความสัมพันธ์เนาะของพระเอกนางเอกที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาแสดงว่าในซีซั่นนี้เขาอาจจะเป็นแฟนกันหรือเปล่า และอีกคนหนึ่งที่กลับมาก็คือพยาบาลอึนทักค่ะทุกคน ดีใจมากที่เห็นพยาบาลอึนทักกลับมานะคะ เพราะว่าตอนที่เขาอ่านบทกันน่ะ ก็ไม่เห็นพยาบาลอึนทักเข้ามานะคะ เราได้เห็นในตัวอย่างแล้วเนาะ แล้วก็เห็นหมอของเราไปกอดพยาบาลอึนทัก ความสัมพันธ์ของคู่นี้จะเป็นยังไง ก็ต้องรอติดตามชมกันนะคะ ในวันที่ 28 เมษายนนี้ค่ะ รอดูซับไทยได้ทางแอป Disney Plus Hotstar อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่ติ่งลืมไปค่ะทุกคน คือในตัวอย่าง2ตัว เขาไม่ได้ปล่อยคนคนนี้ออกมาค่ะ คือคุณลุงคนนี้นี่เองค่ะทุกคน ที่แกโผล่มาในซีรีส์เรื่องไหนแกก็มักจะเป็นตัวร้ายตลอด พอเห็นแกแบบเนี้ยติ่งคิดว่าน่าจะมีการเมืองในโรงพยาบาลแน่นอนเลยค่ะ จากใน2ซีซั่นเราก็จะเห็นว่าหมอคิมซาบูของเราต่อสู้ในเรื่องของการเมืองมาก การโดนยุบโรงพยาบาลต่างๆ แสดงว่ามีลุงคนนี้มาก็ต้องมีเรื่องการเมืองในโรงพยาบาลเช่นเดียวกัน และติ่งคิดเอาเองเลยนะว่าแกเล่นเป็นตัวร้ายค่ะทุกคน เพราะส่วนใหญ่ซีรีส์ที่แกเล่นแกมักจะรับบทเป็นตัวร้ายใช่ไหม เรื่องนี้ก็น่าจะมาเป็นตัวร้ายด้วยหรือเปล่า หรืออาจจะคดีพลิกเป็นคนดีหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจค่ะรอติดตามชมกันได้นะคะ แล้วเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ มีข่าวลือออกมาค่ะว่าคุณหมอในซีซั่นแรกนะคะ พระเอกในซีซั่นแรกเนี่ยเขาจะ comeback มาเป็นแขกรับเชิญในซีซั่นที่ 3 ก็รอลุ้นนะคะว่ามาจริงหรือเปล่าหรือว่ามาแค่ข่าวลือ แต่ใจติ่งอยากจะให้นักแสดงทุกคนจากซีซั่นแรกซีซั่นที่2เนี่ยมากันแบบครบทีมนะคะ มารับเชิญก็ได้จะได้รู้สึกแบบเราอบอุ่นอะบรรยากาศเดิมๆมันกลับมาอีกครั้งค่ะทุกคน ตื่นเต้นแล้วว่าอยากดูซีรีส์เรื่อง Dr. Romantic ซีซั่นที่ 3 แล้วค่ะ และเพื่อนๆคาดหวัง Dr. Romantic ซีซั่นที่ 3 แค่ไหนนะคะ หรือว่ารอดูคุณหมอคนไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เม้าท์มอยกับติ่งใต้คลิปนี้ไว้ด้วยนะ และคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย